สวัสดีครับ วิถีบ้านเฮาคือเก่าครับ เช้าๆ พามาอยู่ไฮ่อยู่นาครับ สไตล์วิถีบ้านเฮาครับ นี่ครับ หลังจากที่ฝนตกดีเหลือเกินครับ สองสามมื้อเสาร์อาทิตย์ครับ น้ำล้นจนเซาะทางเบิด ระหว่างคูทางเข้านาครับ คลองครับ คลองน้ำก็นี่ครับ ติดตลิ่งเลยครับพี่น้อง ที่บ้านเฮาครับพี่น้อง เช้า น้ำอยู่ไฮ่อยู่นาตอนนี้ก็เต็มแล้ว ล้นคลองแล้ว น้ำล้นบ่อครับ น้ำล้นบ่อ วิถีบ้านเฮาครับ เช้า พามาอัปเดตไร่รัตนภิบูรณ์ครับนี่ ฝนก็ตกเนี่ย น้ำก็ท่วม ท่วมบ่อแล้วครับ ไหลล้นต้องปล่อยออกครับ ไม่งั้นพังครับ พามาอัปเดตครับ เช้า ช่วงฤดูฝนนี่ก็จะเขียวขจีครับ นี่ ไร่รัตนภิบูรณ์ครับพี่น้อง มาดูว่า หลังจากที่ฝนตกนะครับ ต้นไม้เราเป็นยังไงบ้าง บรรยากาศเช้าๆ ครับ ก็ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่นะครับ นี่ มะเขือยาวเราก็ นี่หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเขาก็จะเริ่มแตกยอด เริ่มเป็นลูกครับ ออกดอก เป็นลูกครับ แต่ช่วงฤดูฝนก็จะมีปัญหานะครับ ของมะเขือ ก็คือความชื้นเยอะเกินไป มะเขือ ลูกมะเขือก็จะเน่า ตามอัปเดตครับ นี่ ต้นที่ทนก็จะประมาณนี้ ก็จะเหลือนะครับ นี่ มะเขือกลมครับ อัปเดตครับพี่น้อง วิถีบ้านเฮาครับ เช้านี้อยู่ที่ไร่รัตนภิบูรณ์เหมือนเดิมครับพี่น้อง มาอัปเดตบรรยากาศครับ อันนี้บ่อเลี้ยงปลา บรรยากาศท้องไร่ท้องนายามเช้าๆ สดชื่นครับ อากาศสดชื่นแจ่มใส ข้างนอกเป็นต้นมะพร้าว ข้อดีของการทำเกษตรผสมผสานครับ ก็คือไม่ได้ซื้อครับ ก็จะมีผัก มีผักนะครับ พอได้เก็บไปทำกับข้าวนะครับ ไม่ต้องซื้อเขา อันนี้ก็เป็นมะเขือ บัวครับ บัวถือว่างามทีเดียวครับ หอมครับ ยาว เอาไว้ปลูกไว้เพื่อที่จะ ได้ เก็บนะ เพื่อไปทำอาหารนะครับ นี่ก็เป็นนาข้าวนะครับ เริ่มสวยแล้วครับหลังจากได้น้ำ สวยงามทีเดียวครับ แล้วก็แซมด้วยกล้วยครับ กล้วยมะเขือพวงครับมะเขือพวง เป็นลูก ดอก สวยงามทีเดียวครับ มะเขือพวง นี่ก็เป็นบวบครับ นี่เป็นต้นเงาะลำไยพริกครับ ข้าวทุกปีบ้านเราครับ เป็นพริกเกลือนี่ก็จะเก็บไว้ทำพันธุ์ครับ เป็นพริกบวบหอม สวยงามครับกำลังจะเป็นลูกครับตอนนี้ นี่ ครับ ดอกออกผลแล้วครับ ตามสไตล์วิถีบ้านเราครับพี่น้องพามาอัปเดต อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ จะมีพริกมะเขือ มะเขือกลมมะเขือพวงมะเขือเปราะว่ากันไปครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นบวบทั้งหมดเลยครับ บวบนะครับ มีต้นลำไยครับ ลำไยกับต้นเงาะครับ ลำไยเงาะ หลังจากที่ได้ฝนก็เริ่มแตกยอดครับ เงาะแล้วก็แซงไปเงาะทุเรียนลำไยนะครับ มังคุดลองกองก็ว่ากันไปครับ บวบครับ นี่ครับ บวบหอมครับ สวยครับ นี่ลูกหนึ่ง ลูกนี้งามมากครับ ยาวประมาณ70 เซนได้ครับ60-70 เซน กำลังออกดอกครับนี่ ติดดอกออกผลเยอะครับนี่ ครับสวยงามครับ ร้านธรรมดาใช้ไม้ปักเอาครับนี่ ลูกเล็กๆเนี่ยเพียบ กำลังติดดอกออกผลครับพี่น้อง พามาเบียดครับอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ เช้าเช้า สไตล์วิถีบ้านเฮาครับ นี่ก็จะเป็นต้นทุเรียนครับ ทุเรียน แซมพริกแซมกล้วยครับ นี่ครับ พามาอัปเดตครับพี่น้อง วิถีบ้านเฮาครับ ปลูกทุกอย่างที่กินครับก็กินทุกอย่างที่ปลูกครับ ที่บ้านเฮาครับ ป่ามาเดี๋ยวบวบกำลังสวยครับพี่น้อง บวบหอมยาวครับ ปลูกไว้หนึ่งแถวแค่นี้ก็เหลือเฟือครับพอได้กิน ไม่ต้องซื้อครับ ข้อดีของการทำเกษตรผสมผสานครับพี่น้อง พามาอัปเดตครับ สไตล์วิถีบ้านเราครับ เราก็จะปลูกพืชนะครับ เป็น ไม้ยืนต้น พืชระยะกลาง พืชระยะสั้น แล้วก็พืชระยะยาวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพืชระยะ ยาวนะครับปลูกมะพร้าวนะครับ เป็นมะพร้าวน้ำหอมครับ ตอนนี้ก็ ปีนี้ถือว่าโชคดีครับ ฝนดีหน่อย มะพร้าวก็ได้น้ำก็เริ่มใบเขียวสวยทีเดียวครับ พามาอัปเดตนะครับไร่รัตนภิบูรณ์ ฝั่งนี้ก็จะเป็น มันนะครับ นี่ครับจะเป็นแปลงมันนะครับ แปลงมัน ม่วงญี่ปุ่น แปลงมันหวาน ส้มโอกินาวานะครับ ใครต้องการพันธุ์ก็ ติดต่อได้นะครับ แจกฟรีครับพี่น้อง จะเป็นบ่อเลี้ยงปลา ปลาดุกปลากดปลาตะเพียนนะครับ แล้วก็ปลาธรรมชาตินะครับ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นปลากดนะครับ นะครับลอยอยู่ครับ เป็นหัวปลากดครับนี่ที่เห็น เป็นลอยอยู่ครับ ทดลองเลี้ยงดูครับ ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ สไตล์วิถีบ้านเฮาครับพามาอัปเดต ก็จะเห็นปลากดนะครับนี่ปลาดุกนะครับ ลอยอยู่นะครับ กิน อาหารตอนเช้าครับ นี่ก็จะเป็น ถั่วลันเตาแล้วก็ มะม่วงอินเดียครับ กำลังออกดอกครับพี่น้อง นี่ก็จะเป็นกล้วยนะครับ กล้วยก็จะมีทุกสายพันธุ์กล้วยน้ำว้ากล้วยหอม กล้วยไข่กล้วย เล็บมือนางครับ นี่เราปลูกเพื่อที่จะเอาพันธุ์ครับ หลังจากที่ กล้วย ได้ออกหน่อนะครับ เราก็จะทำการขยายพันธุ์ ต่อไปครับ ประมาณนี้ครับพี่น้อง ในรูปแบบของวิถีบ้านเราครับ เรื่องของการทำเกษตรครับอยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับ สังเกตดูอันนี้เป็น ต้นเงาะครับเริ่มแตกยอดแล้วนะครับ เราก็จะปลูกสลับกันนะครับ เป็นไม้ยืนต้น ระยะ กลาง ระยะสั้นก็จะเป็นพวกกล้วยครับ มะเขือนะครับ ยาวก็จะเป็นเงาะนะครับ ระยะกลางอย่างหนึ่งก็คือ ฝรั่งนะครับเราก็จะปลูกแซมกันไป กล้วยครับ กล้วย ก็จะแซมด้วย ระยะกลางครับนี่ก็จะเป็นน้อยนา กล้วยน้อยนา กล้วย เงาะ นะครับ กล้วย ฝรั่งนะ ฝรั่งนี่ครับ ก็จะเป็นกล้วยเงาะ กล้วยฝรั่ง แซมไปเรื่อยนี้ก็จะเป็น ลำไย กล้วย น้อยนา นะครับนี่ ก็จะแซมกันไปครับ เกษตรแบบวิถีบ้านเฮาครับผม อยู่ไร่รัตนภิบูรณ์ครับพี่น้อง พามาอัปเดตครับ นี่ก็ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ด้วยนะครับสำหรับคนทำคลิปเพื่อเป็นกำลังใจครับทางช่องวิถีบ้านเฮาครับผม ก็จะเป็น ถั่ว นะครับ เรียกว่าหมามุยอินเดียครับ หมามุยอินเดียนะครับที่เราปลูก ก็จะมีลูกแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง เจอน้ำท่วมไปก่อนนะครับใบก็จะเหลืองๆนิดนึงไม่รู้จะรอดหรือเปล่า แต่อย่างน้อยก็มีพันธุ์แล้วครับนี่ มีเมล็ดพอจะได้ทำพันธุ์แล้วครับผม ก็จะเป็น ไผ่นะครับเนี่ย พอได้อยู่ได้กินครับพี่น้อง วิถีบ้านเฮา